สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนคลิปนี้เป็นคลิปแนวทางฮานอยนะคะประจำวันที่สี่สิงหาคมปีหกหกนะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนในทุกท่านในการพนันนะคะ สำหรับเฉพาะกิจตัวเด่นก็คือสี่กับเจ็ด ห้ากับแปด สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่ห้า สี่เจ็ด สี่แปด แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดห้า แปดเจ็ด สี่เจ็ดหนึ่ง ห้าแปดสอง แปดหนึ่งห้า สี่เจ็ดหนึ่งเนาะ สี่เจ็ดห้า สี่เจ็ดหนึ่งมันตามกัน จับคู่ก็สี่เจ็ดเจ็ดสี่ ห้าแปดแปดห้า เจ็ดห้าห้าเจ็ด เจ็ดแปดแปดเจ็ดเนาะ ก็ขอเพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ ต่อไปพิเศษ เจ็ดกับศูนย์ สามกับหก เจ็ดศูนย์ เจ็ดสาม เจ็ดห้า เจ็ดหก ศูนย์สอง ศูนย์สี่ ศูนย์หก ศูนย์แปด เจ็ดศูนย์สี่ สามหกศูนย์ สามเจ็ดห้า สี่หกศูนย์ จับคู่ก็เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด สามหกหกสาม ศูนย์หกหกศูนย์เนาะ ก็ขอเพื่อนทุกคนโชคดีนะ ต่อไปปกติแปดกับหนึ่ง หกกับเก้า แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดห้า แปดหก แปดเก้า หนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งแปด หนึ่งเก้า แปดหนึ่งห้า หกเก้า แปดหกเก้า หนึ่งหกเก้า หกแปดสี่เนาะ จับคู่ก็แปดหนึ่งหนึ่งแปด หกแปดแปดหก หกเก้าเก้าหกเนาะ ต่อไป วี ไอ พี แปดกับหนึ่ง สี่กับเจ็ด แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสี่ แปดเจ็ด เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสี่ เจ็ดหก เจ็ดแปด สี่เจ็ดเก้า แปดหนึ่งห้า แปดหนึ่งสี่ หนึ่งสี่เจ็ด จับคู่ก็แปดหนึ่งหนึ่งแปด สี่เจ็ดเจ็ดสี่ หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่ง แปดเจ็ดเจ็ดแปดเนาะ ก็ขอให้เพื่อนทุกคนโชคดีนะ จับคู่ลุ้นด้วยกันนะคะเนี่ย แต่ละแนวทางนะ เราเน้นให้สี่กับเจ็ด แปดกับหนึ่งเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ โชคดีกันทุกคนทุกแนวทางนะคะ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้ด้วยนะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ